เล่ห์สวาทมายารัก ตอนที่ 23 หัวใจไม่มีภูมิต้านทานรัก ตุ๊บ ทำบ้าอะไรนะพี่เสือ การะเกดโวยวาย เมื่อจู่ๆเธอก็ถูกนเรศเหวี่ยงลงมาบนเตียง สายตาคู่สวยวาวโรจน์จ้องมองร่างสูงที่ยืนกำหมัดแน่นมองเธออย่างไม่พอใจเช่นกัน เขาเป็นบ้าอะไรขึ้นมาถึงได้ทำกับเธอเช่นนี้ ในเมื่อไม่ให้เกียรติกันแล้ว เธอก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติเขาเหมือนกัน พี่บอกเราใช่ไหมว่าให้เกดเลิกติดต่อกับไอ้หน้าตี๋นั่น คนที่ถูกแย่งความรักไปต่อหน้าต่อตาถึงกับเดือดปุด เมื่อสิ่งที่เขาเคยสั่งห้ามไป แต่หญิงสาวไม่ยอมฟัง สายตาคู่คมกล้าจ้องมองร่างเพรียวบาง ที่ขยับขึ้นลุกนั่งบนเตียงอย่างเคืองขุ่น ยังไงวันนี้เขาจะไม่ปล่อยเธอไปเด็ดขาด ต่อให้เธอเกลียดเขา สิ่งที่เขาคิดจะทำ ยังไงวันนี้เขาก็จะทำมันให้ได้ พี่เสือมีสิทธิ์อะไรมาห้ามเกด น้ำเสียงเกรี้ยวกราดถามกลับอย่างไม่สบอารมณ์ เมื่อไหร่พี่เสือจะเลิกวุ่นวายกับเกดเสียที การที่เธอจะคบกับใคร หรือโทรศัพท์หาใครมันเกี่ยวอะไรกับเขา เกือบ10 ปีที่ผ่านมาเธอก็ทำแบบนี้อยู่ประจำ อีกทั้งเพื่อนเธอก็มีเยอะแยะ จะห้ามโน่นห้ามนี่กับเธอไปเพื่ออะไร ไม่มีทางหรอกเกด พี่บอกแล้วไงว่าเกดเป็นของพี่ ถ้าพี่บอกให้เลิกคุยกับใคร เกดก็ต้องเชื่อฟังพี่ ไม่ใช่มาเถียงคำไม่ตกฟากแบบนี้ เกดไม่ได้เป็นของพี่เสืออย่ามาโมเม อีกอย่างเกดก็บอกพี่เสือแล้วว่าพี่เอกเขาเป็นแฟนเกด แล้วการที่เกดโทรหาแฟนตัวเองมันผิดหรือไง แค่นี้ทำจะเป็นจะตาย เธอเจ็บกับเขามามาก เจอแค่นี้ถึงกับทำใจไม่ได้ นี่ถ้าหากเขามาเป็นเธอคงทำใจไม่ได้แน่ กับสิ่งที่เธอต้องเผชิญมากับสิ่งที่เขาทำ อย่ามาพูดแบบนี้กับพี่นะเกด พี่บอกแล้วไงว่าเกดเป็นของพี่ เกดเป็นผู้หญิงของพี่ ในเมื่อพี่บอกให้เลิกติดต่อไอ้ตีนั่น เกดก็ต้องทำตาม นเรศบอกเสียงกร้าว ขณะเดินก้าวเท้าตรงไปหาการะเกดอย่างหัวเสีย สิ่งที่เขาห้ามผู้หญิงคนนี้ไม่เคยฟังเลยใช่ไหม หรือจะต้องให้เขาแสดงความเป็นเจ้าของ โดยการตีตราจองเอาไว้บนตัวเธอก่อนถึงวันแต่งงานกัน เกดไม่ทำ พี่เสือนั่นแหละที่ต้องออกไปจากชีวิตเกด เลิกคิดไปได้เลย เพราะพี่ไม่มีทางปล่อยให้เมียพี่ไปชอบผู้ชายคนอื่นเด็ดขาด ไอพี่เสือบ้า เกดไม่ได้เป็นอะไรกับพี่เสือนะ อย่ามาพูดจาน่าเกลียดกับเกดแบบนี้ ใครมาได้ยินเข้า เกดจะเสียหาย ผู้ชายคนนี้เป็นบ้าไปแล้ว ที่มาพูดเรื่องบ้าๆกับเธอ ถึงเธอจะรักเขามากแค่ไหน แต่หากเขาคิดเช่นนี้ เธอก็ไม่คิดที่จะรักเขาอีกต่อไปเหมือนกัน คนที่เขารักกัน จะไม่มีวันทำร้ายกันด้วยคำพูด และการกระทำที่เลวร้ายเด็ดขาด ได้ยินก็ดีสิ ทุกคนจะได้รู้กันไปเสียทีว่าเกดเป็นเมียพี่ พี่เสือออกไปให้พ้นเกดเลยนะ เกดเกลียดพี่เสือ เลิกยุ่งกับเกดเสียที ออกไป ไล่ผัวตัวเองออกจากห้องนะไม่ดีหรอกนะเกดใครมาได้ยินเข้าพี่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เกดไม่ได้เป็นเมียพี่นะส่วนหน้าก็เอาไว้ที่เดิมนั่นแหละพี่เสือน่ะหน้าด้านอยู่แล้วแค่นี้ไม่เห็นต้องอายไปหรอก กาลเกตร้องแวดก่อนจะรีบถลาไปที่ประตูห้องแต่ก็ถูกมือหนาคว้าตัวเธอเอาไว้เสียก่อน แล้วร่างเธอก็ลอยวืดลงไปนอนแผ่หลายอยู่บนเตียงแล้วร่างสูงก็ล้มตัวลงมาทับร่างเพรียวบางเอาไว้แน่น จับแขนเรียวทั้งสองแนบไปกับเตียงนุ่ม จะทำอะไรเกดนะพี่เสือปล่อยเกดเดี๋ยวนี้นะใบหน้างามถึงกับซีดที่นเรศทำในสิ่งที่เธอไม่คาดคิดว่าเขาจะทำ กาลเกตออกแรงดิ้นรนเมื่อใบหน้าคมก้มลงมาจนเกือบแนบไปกับริมฝีปากเธอ พี่บอกแล้วไงว่าเกดเป็นของพี่อย่าคิดที่จะหนีพี่ไปหาผู้ชายคนอื่น เพราะพี่ไม่มีทางปล่อยให้เมียพี่ไปกับผู้ชายคนอื่นเด็ดขาด นเรศบอกเสียงกร้าวดวงตาคู่คมวาวโรจน์เมื่อนึกถึงอาจารย์หนุ่มหน้าตี๋ที่เขาเจอเมื่อหลายอาทิตย์ที่แล้วที่บ้านของกาลเกต เกดไม่ยอมพี่เสือจะมาทำแบบนี้กับเกดไม่ได้ คนที่ถูกกระทำเริ่มหน้าเสีย ในใจรู้สึกหวาดกลัวเขารุนแรง ไม่คิดเลยว่าเธอจะมาเจอสถานการณ์ร้ายแรงถึงเพียงนี้ คนที่เธอรักมีนิสัยแบบนี้ได้ยังไงกัน หรือที่ผ่านมาเธอรักคนผิดกันแน่ พี่จะทำใครจะทำไมทางที่ดีเกดยอมดีๆจะดีกว่าเพราะยังไงพี่ก็ไม่ยอมปล่อยเกดไปให้ผู้ชายคนไหนแน่ ต่อไปถ้าใครคิดจะยุ่งกับเกดอีกพี่จะฆ่ามัน คนเลวเกดเกลียดพี่กาลเกตแวดยังเสียใจ นี่เธอรักผู้ชายร้ายกาจอย่างนี้ได้ยังไงกันเธอไม่มีทางยอมให้เขาทำร้ายเธอแน่ เกดจะฟ้องคุณลุงกับคุณป้าถ้าพี่เสือทำอะไรเกด เธอเชื่อว่าถ้าเอาบิดามารดาของเขามาอ้างยังไงเขาก็ไม่กล้าทำร้ายเธอแน่แต่ดูเหมือนสิ่งที่หญิงสาวพูดกลับผิดหมดเมื่อใบหน้าคมเปิดยิ้มกว้างอย่างเหนือกว่าสายตาคู่คมจ้องมองใบหน้างามอย่างชอบใจ แน่ใจหรือว่าเกดกล้าบอกพ่อกับแม่พี่ว่าพี่ทำอะไรเกดไปบ้าง ใช่ดังนั้นพี่เสือลุกออกไปจากตัวเกดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเกดจะฟ้องคุณลุงคุณป้าทุกเรื่องที่พี่เสือทำร้ายเกดแล้วแจ้งความจับพี่เสือด้วยข้อหาข่มขืนแล้วก็ทำร้ายร่างกายเกด เสียงขู่ของกาลเกตทำให้นเรศถึงกับหัวเราะออกมา แบบนี้ก็เข้าทางเขาสิเพราะถ้าบิดามารดารู้พวกท่านทั้งสองก็ต้องให้เขาแต่งงานกับลูกสะใภ้คนนี้แน่เขารู้ดีว่าพวกท่านก็อยากได้กาลเกตมาเป็นลูกสะใภ้เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเกดก็อย่าลืมเล่าให้พ่อกับแม่พี่ฟังให้หมดล่ะว่าพี่ทำอะไรเกดไปบ้าง พูดจบนเรศก็ก้มลงมาปิดปากของหญิงสาวอย่างรวดเร็วจนคนที่ถูกจูบถึงกับเบิกตากว้างด้วยความตื่นตระหนก สรุปว่าสิ่งที่เธอขู่ไปเขาไม่กลัวเลยหรือยังไง หรือว่าเขาคิดจะเอาเรื่องในครั้งนี้เป็นข้อต่อรองกับเธอ ร่างเพรียวบางเริ่มออกแรงดิ้นรนหาทางเอาตัวรอด เมื่อรู้แล้วว่าชายหนุ่มกำลังคิดไม่ซื่อกับเธอ นเรศออกแรงกดทับเมื่อคนใต้ล่างเริ่มดิ้นรนขัดขืน ริมฝีปากร้อนยังคงบดขยี้ริมฝีปากอิ่มก่อนจะปล่อยมือจากมือเรียวมาลูบไล้ไปตามสีข้างด้วยความอ่อนโยน จนคนที่ขัดขืนเริ่มเข้าหาให้ความร่วมมือแต่โดยดี แม้ปากจะยังทำงานอย่างชำนาญแต่หากมือหนาก็เลื่อนลงมาจัดการกับชุดของคนใต้ล่างและของเขาจะหลุดออกจากร่างไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำ ถึงแม้นเรศจะรู้สึกผิดอยู่บ้างแต่เขาก็อดภูมิใจไม่ได้ที่ได้รู้ว่าเขาเป็นคนแรก ที่ได้ครอบครองร่างกายงดงามของกาลเกตต่อจากนี้ไปเขาจะทำให้เธอหันกลับมารักเขาให้ได้เหมือนในอดีต ไม่ว่าจะเป็นร่างกายและหัวใจของหญิงสาวก็ต้องเป็นของเขาเพียงคนเดียว เกือบบ่ายสองราเซตกับฝนแก้วก็เดินทางมาถึงห้างดัง แม้ว่าพวกเขาจะทะเลาะกันมาตลอดทางเพราะเรื่องของหนูน้อยที่กำลังจะลืมตามาดูโลกในอีกไม่นานนี้ เมื่ออีกคนอยากให้ลูกไปคลอดที่มอสโก หากแต่อีกคนนึงก็อยากจะให้ลูกคลอดที่เมืองไทย รถสปอร์ตสีแดงคันหรูขับเข้าไปจอดเกือบชั้นบนสุดของห้าง ทั้งสองหันหน้ามามองกันด้วยอาการไม่พอใจซึ่งกันและกันอยู่แล้วเมื่อต้องมาเดินด้วยกันในห้างเช่นนี้ก็ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้อีกฝ่าย แม้อีกคนอยากจะพาแม่ของลูกมาเปิดตัว แต่คนที่กำลังจะถูกพามาเปิดตัวกลับไม่ยินยอมที่จะทำแบบนั้น ลงได้แล้วครับเลนนี่เดี๋ยวก็ไปดูหนังไม่ทันกันพอดีฉันไม่ได้อยากดูหนังเสียหน่อยนายอยากดูก็ไปดูคนเดียวสิ เธอไม่ได้อยากดูเสียหน่อยสิ่งที่เธออยากทำตอนนี้ก็คือกลับไปทำงานหรือไม่ก็กลับไปนอนพักที่ห้องมากกว่าที่จะมาเดินห้างอีกทั้งเธอไม่อยากให้ใครรู้เรื่องของเธอกับผู้ชายคนนี้มากนัก ก็ผมอยากดูนี่อย่าเรื่องมากหน่อยเลยนะดาริงผมอยากดูหนังกับคุณจริงๆนะเราไปดูหนังกันเถอะนะ ตั้งแต่เรารู้จักกันมาจนจะมีลูกกันอยู่แล้วเราสองคนยังไม่เคยได้ไปไหนกันเลย ชายหนุ่มหันมาทำเสียงออดอ้อนส่งสายตาวิบวับมาให้อย่างเอาใจ เมื่อเห็นสีหน้าบึ้งตึงของคนเป็นภรรยา ฉันเคยไปคบกับนายตั้งแต่เมื่อไหร่นายต่างหากที่เข้ามาวุ่นวายกับฉัน ไม่เอาน่ะอย่าทำหน้าเครียดสิเดี๋ยวลูกเกิดมาหน้าบึ้งอารมณ์ร้าย แล้วเราจะเลี้ยงลูกลำบากเราไปดูหนังกันเถอะนะอีกอย่างดาลิงกับลูกก็ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยนี่นา ยังไงวันนี้เขาก็จะพาฝนแก้วเปิดตัวให้ได้คิดว่าตัวเองเอาแต่ใจเป็นคนเดียวหรือยังไง เขาก็ไม่ด้อยไปกว่าหญิงสาวหรอกลองมาดูกันว่าใครมันจะเหนือกว่ากัน ราเซตบ่นงึมงำอยู่ในใจ นายเลิกเรียกฉันว่าดาริงสักทีได้ไหม ฉันไม่ชอบ นี่เป็นอีกเรื่องที่เธอไม่ชอบเอาเสียเลย เมื่อชายหนุ่มไม่เรียกชื่อเธอ แต่ดันใช้ชื่ออื่นเรียกเธอเสียหวานเลี่ยน แค่ที่เขาตามติดเธอทุกวัน เธอก็อาจจะแย่แล้ว นี่ดันมาเรียกเธอว่าดาลิงอีก ไม่รู้ว่าเขาจะทำให้เธออายไปถึงไหนกัน แต่ผมชอบนี่ น่านะ เราไปหาอะไรทานกันดีกว่า ป่านนี้ลูกคงจะหิวข้าวแล้ว คนเอาแต่ใจตัวเองเริ่มห่วงไปถึงลูกน้อย นี่ก็เกือบบ่ายสอง แต่แม่คุณทูนหัวยังไม่ยอมทานอะไรเลย นอกจากผลไม้ที่เลขาหน้าห้องซื้อมาให้ทานเท่านั้น นายนี่มันกะล่อนร้ายกาจที่สุด นายคิดจะเอาลูกมาขู่ฉันใช่ไหม โอเค ฉันยอมแพ้นาย แต่ที่ยอมเนี่ยเพราะฉันกลัวลูกจะหิวหรอกนะ ฝนแก้วต้องยอมแพ้ในที่สุด หญิงสาวก้มลงมาหยิบกระเป๋าสะพาย ก่อนจะหันไปเปิดประตูรถอย่างหงุดหงิดหัวเสีย กับท่าทางยียวนกวนประสาทของอีกฝ่าย ราเซถึงกับยิ้มร่า เมื่อฝนแก้วยอมลงไปทานข้าวกับเขา งานนี้เขาชนะอย่างใสๆ ยิ่งเอาเรื่องลูกมาเป็นข้ออ้าง หญิงสาวก็ต้องยอม ชายหนุ่มรีบลงจากรถ เมื่อจัดการล็อกรถเสร็จเรียบร้อย ก็รีบก้าวเท้าเดินไปให้ทันร่างเพรียวละหง ที่กำลังจะเดินผ่านประตูเข้าไปในห้าง หนุ่มสาวทั้งสอง เดินดูสินค้าที่วางเอาไว้ระหว่างทางที่พวกเขาเดิน แม้จะทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้รุนแรงจนสร้างความอับอายให้กันและกัน ราเซตเดินจับมือฝนแก้วเอาไว้แน่น ไม่ว่าหญิงสาวจะพยายามแกะยังไงเขาก็ไม่ยอมปล่อย แม้จะโดนหยิกจนตอนนี้แขนช้ำเป็นจ้ำๆก็ตาม ใบหน้าคมคายหันมายิ้มหวานให้คนข้างกายอย่างออดอ้อน ส่วนมืออีกข้างก็ถือกระเป๋าสะพายใบเล็ก ที่เขาแย่งมาจากมือของคนเป็นภรรยาก่อนหน้านี้ ส่วนฝนแก้วได้แต่หันมาถลึงตาใส่คนข้างกาย ที่เดินจับมือเธอไม่ยอมปล่อย นี่ขนาดเธอทุบตี หยิกจนแขนด้านที่เธอจับเอาไว้เป็นแผล จนเธอรู้สึกเจ็บแทน ในที่สุดเธอก็เลิกทำร้ายแล้วปล่อยให้เขาจับมือเธอเอาไว้ ไม่หยิกผมแล้วเหรอ เมื่อเห็นว่าฝนแก้วหยุดทำร้าย ราเซตก็หันไปแซวด้วยรอยยิ้ม แม้จะเจ็บแต่เขาก็ยอม ถ้าหากได้เดินจับมือนุ่มเอาไว้แบบนี้ตลอด เจ็บแค่นี้ถือว่าจิบจอย เขาเคยโดนมามากกว่านี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นมีดหรือปืนที่บรรดาคู่อริพยายามสังหารเข้ามาตลอดหลายปีที่ผ่านมา อยากโดนอีกหรือยังไงถึงได้ถามแบบนี้ คนที่ถูกหยอกเย้าถึงกับหน้าตึง พอเธอทำร้ายก็หาว่าเธอร้ายกาจ แต่พอเธอหยุดก็มาหาเรื่องเธออีก จะเอายังไงกันแน่ หญิงสาวชะงักเท้าหยุดเดิน จนคนที่เดินนำหน้าถึงกับหยุดเท้าอย่างสงสัยว่าแม่คุณทูลหัวของเขาเป็นอะไรไปอีก เป็นอะไรหรือเปล่าที่รัก เขาลืมไปเสียสนิทว่าฝนแก้วไม่อยากให้เขาเรียกว่าดาริง ถ้าอย่างนั้นเขาเปลี่ยนมาเรียกที่รัก หญิงสาวก็คงจะไม่บ่นเขาอีกนะ ใบหน้าคมคาย มองไปยังใบหน้าหวาน หากแต่มันดูราบเรียบไร้ความรู้สึก จนเขาชักใจไม่ดีเหมือนกัน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะได้เมียที่เย็นชาไร้ความรู้สึกกับสิ่งรอบข้างได้มากมายขนาดนี้ หยุดหาเรื่องฉันสักทีได้ไหมราเซต เราทำไมต้องเรียกฉันว่าที่รักด้วยฮะ อะไรกัน เรียกดาริงก็ไม่ได้ เรียกที่รักก็ไม่ได้ งานถ้าผมเรียกว่าเมียจ๋าคงจะได้ใช่ไหมเรนนี่ นายนี่มันลื่นไปเรื่อย จะเรียกอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ฝนแก้วสั่งเสียงคุณ ไม่เอาหรอกผมจะเรียก ใครจะทำไม คุณเลือกเอาว่าจะให้ผมเรียกแบบไหน ดาริง ที่รัก หรือจะเมียจ๋า นี่ก็เพราะนะ ผมชอบมากกว่าสองชื่อแรกซะอีก รัสเซตบอกอย่างอารมณ์ดี เพราะเขาคิดว่าการเรียกฝนแก้วว่าเมียจ๋า มันช่างเพราะพริ้งเสียนี่กระไร เหมาะกว่าสองชื่อแรกเสียอีก แต่จะให้เรียกชื่อไหนเขาก็ยินดีทั้งนั้นแหละ ฝนแก้วถึงกับส่ายหน้าอย่างหนักใจ ไม่รู้ว่าเธอจะต้องเครียด หนักอกหนักใจไปกับผู้ชายคนนี้ไปถึงไหน ดูแต่ละชื่อที่เรียกเธอมาสิ มันชวนให้คลื่นไส้ หวานเลี่ยนจะตาย คิดได้ยังไง เรียกเธอด้วยคำแบบนั้น แค่นี้เธอก็อาจจะแย่แล้วที่เขาเดินจับมือเธอเดิน เขินให้เรียกคำเหล่านั้นแทนชื่อเธอ มันคงสยองน่าดู ว่ายังไงล่ะครับ จะให้ผมเรียกว่ายังไง เร็วๆสิ ลูกหิวข้าวแล้วนะเมียจ๋า คนเจ้าเล่ห์ยังคงหยอกเย้าคนเป็นภรรยาอย่างมีความสุข แต่ถ้าหากเขาสังเกตให้ดีก็จะพบว่าตอนนี้มีสายตาหลายคู่ทีเดียว ที่กำลังจ้องมองมาอย่างพวกเขาด้วยอาการอึ้งๆ กับกิริยาที่เขาแสดงกับผู้หญิง ทำไมนายต้องเรียกฉันเสียงดังด้วย อย่าเรียกฉันว่าเมียจ๋านะราเซตฉันอายคนอื่นเขา นายกับฉันยังไม่ได้เป็นอะไรกันถึงขั้นนั้นเสียหน่อย คนถูกเรียกว่าเมียจ๋าถึงกับหน้าแดง หลายเดือนที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้คงจะเรียนรู้ภาษาไทยเพิ่มมาหรือยังไง เพราะแต่ละคำที่พูดกับเธอ มันดูไม่เหมือนเขาเป็นฝรั่งเลยสักนิด แม้จะรู้ว่ามารดาของชายหนุ่มเป็นคนไทยก็เถอะ แต่เธอว่ามันมากเกินไปที่เขาจะใช้ภาษาไทยได้ดีขนาดนี้ หน้าแดงด้วย ผมว่าเมียผมเวลาหน้าแดงก็น่ารักที่สุดเลยรู้ไหม โดยที่ฝนแก้วไม่ทันคาดคิดว่าราเซตจะกล้าทำอะไรแบบนี้ออกมา เมื่อชายหนุ่มโน้มหน้าลงมาหอมแก้มเธอ แล้วยังส่งรอยยิ้มหวานเยิ้มมาให้เธออีก มือเรียวยกขึ้นมาจับแก้มอย่างตกใจ โกรธจนพูดไม่ออก เพราะไม่คิดว่าเขาจะกล้าหาญชาญชัย ถึงขนาดหอมแก้มเธอกลางห้าง นาย ไปเถอะผมหิวข้าวแล้ว ลูกก็คงจะหิวแล้วเหมือนกัน ชายหนุ่มจับข้อมือเล็กพร้อมกับออกเดิน โดยไม่สนใจอาการโกรธจนหัวฟัดหัวเหวี่ยงของคนเป็นภรรยา สิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้ก็คือพาหญิงสาวไปหาอะไรทาน เพราะนี่มันก็เลยบ่ายสองมาแล้ว ลูกตัวน้อยของเขาก็น่าจะหิวแล้วเหมือนกัน พ่อแม่มัวแต่ทะเลาะกัน จนไม่คิดถึงอีกหนึ่งชีวิตที่รอคอยอาหารเที่ยงอยู่ ดูท่าเขาคงจะต้องยอมอ่อนข้อให้กับแม่ของลูกเสียแล้ว พ่อขอโทษนะลูกที่ทำให้หนูทานข้าวช้าไปหน่อย เสียงทุ้มอ่อนโยนพึมพำอยู่ในใจ ฝนแก้วรีบก้าวเท้าเดินตามไปอย่างไม่พอใจเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่เดินตาม มีหวังเธอคงได้ลงไปนอนกองอยู่กับพื้นแน่ เพราะคนที่กำลังเดินลากเธอตรงไปยังร้านอาหารชื่อดังของห้าง เพียงแค่นี้เธอก็รู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้คงจะมาห้างนี้บ่อยๆ เพราะเขารู้จักเส้นทางเป็นอย่างดี ว่าชั้นไหนขายอะไรบ้าง คงมีแต่เธอนี่แหละที่ไม่ชอบมาห้างนัก จึงมักจะหลงห้างบ่อยๆ จบตอนที่ 23